สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ไลฟ์สดครั้งที่ห้านะคะ ดูซิว่า ทำอะไรกัน <laughs> ตอนเช้า สวัสดีค่ะ เอ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าของวันที่สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สวัสดีผู้ชมค่ะ เข้ามาชมแล้วกดไลค์ กด กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แม่ล้างมือ <laughs> แม่ล้างมืออยู่ ล้างมือฟอก ล้างมือฟอกสบู่
ล้างมือเฉย
ล้างมือเฉยๆ <laughs> ไม่ฟอกสบู่ก็ได้
ๆมีมีนี่ไง
<laughs> แม่ล้างมืออยู่ค่ะ แม่ล้างมืออยู่นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ เสร็จแล้ว ตามแม่ก่อน เดินไปไหนนะ
ทิ้งโทรศัพท์นะเปิดดู
เอ้า ไปนู่นแล้ว โอ๊ย อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่นู่น ส่งคุณแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าจ้า <laughs> ส่องแม่ไม่ได้ส่องหน้า ดูหลังแม่ไปก่อนนะคะ ข้างหน้าไง กินกาแฟหรือยังคะ
ชงกาแฟเย็น
กาแฟเย็นเหรอ
ชงใส่ นี่ชงใส่ในนี้
กาแฟเย็นเหรอ
อ่ากาแฟกาแฟเย็นนี่ชงใส่ในนี้
<laughs>
เนี่ยชงแล้ว
จ้า
กาแฟเย็น
อืม
เช้าอากาศ
โอเค
ต้องกินเย็นเย็น
ตั้งไว้ก่อน
ชงกาแฟแล้ว
เดี๋ยวลูกจะตุ๋นไข่ให้พ่อจ้า <laughs>
เห็นแล้ว
เดี๋ยวลูกจะตุ๋นไข่ให้พ่อจ้า เดี๋ยวรีเสียงไว้ก่อน ถุงนี้จะสั่ง
อะไร
ตุ๋นไข่ให้พ่อ ถ้วยหมดเอาไปวางไว้แม่เอาอะไรใส่ก็ได้แล้ว ใครมาแกะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวจะตุ๋นไข่ให้พ่อกับแม่นะจ๊ะ นี่ค่ะ เตรียมไข่ไว้แล้ว <laughs> เอ้ย มองไม่เห็นไข่อยู่ในนี้ เนี่ยค่ะ ตุ๋นไข่ค่ะ มีคนดูจ้านี่จ้า ตุ๋นไข่จ้า ยืด ยืด <laughs> ส่องไข่เลย ตุ๋นไข่ ตุ๋นไข่ พ่อออกมาแล้ว ส่อง สวัสดีค่ะ พ่อออกมาแล้วจ้า <laughs> พ่อเข้าห้องน้ำออกมาแล้ว เอาลากออกมา <laughs> ลากออกมา เออ ดูเขาปกเสื้อขึ้น เด้ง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 ไหนหันหน้ามาทางนี้ก่อน หันหน้ามาทางนี้ก่อน หันหน้าหล่อๆมานี้ก่อน หันหน้าพ่อมานี่ก่อน เอ๊ะ หล่อนะเนี่ย <laughs> ยิ้มหวาน อ่ะ ตอนเช้า หล่อจัง อ่า ชูสองนิ้ว โอ้โห รู้รู้รู้แล้วที่ชูสองนิ้ว
ยิ้มยิ้มด้วยยิ้มสวยๆมาละ
เอ อ ยิ้มแล้ว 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 เอ้ย เก่งจังเลย ว่าชูสองนิ้ว หล่อจังเย้แค่ฮะ
เหมือนยายเหมือนยาย
เออจ้ะ
ยายยิ้มสวย
ยายยิ้มสวย พ่อบอกยายยิ้มสวย
เดี๋ยวแม่ไปเอาเข็มเอาเข็มได้
ยาย ใส่
ไปไหน ไปไหน
ไปเอาเข็มก็ได้มาเย็บเสื้อ
อ๋อ
ยายไม่ยายไม่ต้องใส่ฟัน
<laughs>
แก้มยายเต็มเลย
แม่เขาจะเอาเข็มกับด้ายมาเย็บเสื้อ
แก้มยาย
เย็บกระเป๋าเสื้อ
<laughs> อ๋อจ้ะ
ใส่ได้อะ
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีตอนเช้าค่ะ เอ๊ะชูสองนิ้ว
วันนี้ที่สาม
หืม
นี่
วันนี้วันที่สามมิถุนาย
วัน
น
วันสำคัญวิสาขบูชา
อะไรนะ
วันวิสาขบูชา
วันวิสาขบูชา
เดือนเจ็ด
อ๋อ จ้ะ
ปีเถาะ
<laughs>
ปีนี้ใครเกิดปีนี้
พี่จิ๋มไง
ฮะ
พี่จิ๋มเกิดเนี่ยสิบแปดมิถุสิบแปดมิถุนายนนี่แหละวันเกิดพี่จิ๋ม
ฮะ วันที่ สิบแปดเนี่ย
หืม
สิบแปดมิถุนายน
อืม
เดือนเจ็ดตอนนี้เดือนเจ็ด ปีเถาะ
จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อ่า
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
วัน
<laughs> บ๊ายบาย
เดือนนี้ก็ตรงกับวันลา
บ๊ายบาย
ของพระราชินี
ปิดแล้ว